ตามตำนานพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าองค์แรกของโลกเนี่ยเกิดขึ้นในครั้งพุทธกาลตามประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนานี่เมื่อคราวครั้งที่พระพุทธองค์เนี่ยได้เสด็จไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับซึ่งดูตาม ตำราและก็พิจารณาตามเรื่องราวแล้วเนี่ยพระพุทธองค์ก็เสด็จขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยจริงๆแล้วอยู่บนสวรรค์นั้นไม่นานนะครับใช้เวลาเป็นชั่วโมงเท่านั้นเองแต่ว่าในโลกมนุษย์เนี่ยมันนานถึง3เดือนปรากฏว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลซึ่งเป็นผู้ที่เลื่อมใสในพระพุทธเจ้ามากทนไม่ไหวในความคิดถึงที่อยากจะพบพระพุทธเจ้านะครับก็จึงได้สั่งให้คนเนี่ยทำรูปเหมือนพระพุทธเจ้าด้วยไม้จันทร์นะครับดังนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่อาสนะที่พระพุทธองค์เมื่อเสด็จมาก็จะประทับที่นั่นก็ทำเสร็จแล้วก็เอาไปประทับไว้ในที่ที่พระพุทธเจ้าเคยนั่งนั่นเองนะครับทีนี้เมื่อครบเวลาที่พระพุทธองค์เสด็จกลับก็คือว่าในโลกมนุษย์นี่ก็คือประมาณ3เดือนนะครับก็เหมือนกับออกพรรษาซึ่งวันที่พระพุทธองค์เสด็จกลับเนี่ยก็เป็นวันออกพรรษาพอดีก็ถือว่ากลับมาในวันที่ครบ3เดือนก็เลยจัดกิจกรรมตอนนั้นเพราะว่าตามประวัติศาสตร์เนี่ยเวลาที่พระพุทธองค์ลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าก็ถือว่าทำให้โลกทั้ง3โลกก็คือว่าสวรรค์มนุษย์แล้วก็เหล่านรกทั้ง3โลกเนี่ยได้มองเห็นกันถือว่าเป็นวันที่พระเจ้าเปิดโลกนะครับหลังจากที่ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ดังนี้แล้วนี่ก็เข้ามายังที่ประทับของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับมันก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นว่าในขณะที่พระพุทธองค์เสด็จเข้าถึงพระพลาที่ประทับนั้นเนี่ยนะครับพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธรูปไม้แก่นจันทร์ที่ทำด้วยไม้แก่นจันทร์เกิดปาฏิหาริย์ว่าเคลื่อนไหวได้ลุกขึ้นเพื่อที่จะมอบอาสนะนั้นให้แก่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็เลยทรงห้ามไว้ปางที่ห้ามพระพุทธรูปแก่นจันทร์นี่แหละครับคือปางพระพุทธรูปที่ปรากฏในปัจจุบันแต่พระพุทธรูปองค์แรกนี้ก็คือสร้างขึ้นในครั้งพุทธกาลทำด้วยไม้จันทร์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่พบว่าพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ที่ใดนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าพบพระพุทธรูปองค์นี้นะถ้าเกิดว่าไม้จันทร์นั้นกลายเป็นหินแล้วพบได้เนี่ยนะครับพวกเราก็จะได้เห็นพระพักตร์แล้วก็ได้เห็นรูปร่างของพระพุทธเจ้าที่แท้จริงว่าเป็นเช่นไรก็รอดูว่าจะปรากฏในวันข้างหน้าหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ